สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
ประทีปชีวิต ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในครั้งพุทธกาลมีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่ง สามีเป็นพราหมณ์ นับถือลัทธิพราหมณ์ที่มีพระพรหมเป็นเจ้าผู้สร้างโลก ส่วนภรรยาของเขานับถือพระพุทธเจ้า เป็นพุทธมามกะ เจริญพุทธานุสติเป็นประจำ ด้วยการบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ดีใจก็ว่าพุทโธ ตกใจก็ว่าพุทโธ ทั้งผัวทั้งเมีย ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันในเรื่องของศาสนา เมียจะไปวัดไหว้พระ รับศีลฟังเทศน์ ก็ไป ผัวจะเชิญพราหมณ์มาทานเลี้ยงที่บ้าน เมียก็ช่วยจัดหาอาหารให้ แต่บังเอิญวันหนึ่งสามีเชิญพราหมณ์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ภรรยาก็จัดอาหารต้อนรับ แต่บังเอิญเธอทำภาชนะ พลาดหลุดตกจากมือ เธอตกใจจึงเปล่งอุทานว่าพุทโธ พุทโธ พวกพราหมณ์ที่ได้รับเชิญมาได้ยินคำว่าพุทโธเท่านั้นจึงโกรธแค้นมาก ลุกขึ้นพร้อมกันแล้วก็เดินออกจากบ้านไปโดยไม่แตะต้องอาหารในงานเลี้ยง เพราะพวกพราหมณ์เขาถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นปฏิปักษ์ต่อเขาอย่างรุนแรง และเขาถือว่าในขณะที่ เขาจะรับประทานอาหาร ถ้าใครมาเอ่ยพระนามของพระพุทธเจ้า เขาถือว่าเป็นการแกล้งกัน เป็นการดูถูกดูหมิ่นกันอย่างแรง เมื่อพวกพราหมณ์ออกบ้านไปแล้ว สามีโกรธแค้นมาก ถือว่าภรรยาฉีกหน้าตัวเอง ล้มงานเลี้ยง คิดว่าเป็นเพราะพระพุทธเจ้าแท้ๆที่ทำให้เขาต้องอับอายขายหน้า เขาคิดว่าเขาควรจะไปฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตาย เขาจึงจะเป็นสุข จึงคว้าเอาดาบคู่มือวิ่งออกจากบ้านไปวัด พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นแล้วตรัสถามว่า ท่านจะทำอะไร พราหมณ์พูด ด้วยความโกรธว่าก็จะมาฆ่าท่านนะสิ พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าท่านคิดว่าท่านฆ่าเราตถาคตแล้วท่านจะเป็นสุขหรือ ท่านพราหมณ์ท่าน จงคิดดูให้ดี ถ้าหากว่าท่านฆ่าความโกรธของท่านเสียได้นั่นแหละท่านจะอยู่เป็นสุข พราหมณ์แกเป็นคนฉลาด พอได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัส ว่าโกทังคตวาสุขังเสติ ผู้ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข จึงคิดได้ว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าตรัสได้ถูกต้องจึงเลื่อมใสในพระพุทธวจนะ วางดาบลงคุกเข่าก้มลงกราบ ปฏิญญาณขอเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจนตลอดชีวิตจะหาไม่ สองคนผัวเมียจึงอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขสืบมาท่านล่ะ ฆ่าความโกรธหรือยัง ถ้ายัง จงรีบหาทางฆ่าความโกรธ หรือบรรเทาความโกรธ จะได้อยู่อย่างเป็นสุขขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ